ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการวันนี้มีอดีตกับน้องเมมค่ะ วันนี้น้องเมมมีเรื่องราวที่สำคัญระดับโลกมาฝาก เป็นวันที่เราก้าวไปสู่อวกาศเพื่อช่วยดูแลโลกของเราค่ะ วันนี้มีอดีต วันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ พศ สองพันห้าร้อยสอง หรือคศ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเก้า สหรัฐอเมริกาได้ส่งดาวเทียมแวนการ์ด สอง ซึ่งเป็นดาวเทียมอุตุนิยมวิทยาดวงแรกของโลกขึ้นสู่อวกาศค่ะ ดาวเทียมนี้มีหน้าที่เก็บข้อมูลการกระจายตัวของเมฆในชั้นบรรยากาศ เพื่อใช้ในการพยากรณ์อากาศค่ะ ดาวเทียมแวนการ์ด สอง เป็นส่วนหนึ่งของโครงการแวนการ์ด ซึ่งมีเป้าหมายในการพัฒนาดาวเทียมเพื่อการสำรวจทางวิทยาศาสตร์ค่ะ ดาวเทียมดวงนี้ถูกออกแบบให้ตรวจสอบการกระจายตัวของเมฆผ่านระบบกล้องถ่ายภาพที่ติดตั้งไว้ โดยข้อมูลเหล่านี้มีความสำคัญอย่างมากสำหรับการศึกษาและทำความเข้าใจสภาพอากาศโลกในยุคนั้น ดาวเทียมดวงนี้ได้เปิดประตูสู่ยุคใหม่ของการศึกษาสภาพอากาศ และการใช้ดาวเทียมในงานวิจัยอื่นๆอีกมากมาย โดยเฉพาะการพัฒนาระบบเตือนภัยล่วงหน้าเกี่ยวกับพายุและภัยธรรมชาติค่ะ การส่งแวนการ์ด สอง ขึ้นสู่อวกาศกลายเป็นจุดเริ่มต้นของเทคโนโลยีอุตุนิยมวิทยาสมัยใหม่ ทุกวันนี้เรามีดาวเทียมที่ช่วยตรวจสอบสภาพอากาศอย่างละเอียด เช่น การเฝ้าระวังพายุ ช่วยให้การพยากรณ์อากาศแม่นยำมากขึ้นค่ะ รู้อดีตต่อยอดอนาคต สำหรับวันนี้รายการวันนี้มีอดีต ขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า จะเป็นอดีตแบบไหนรอชมกันนะ บาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และ Subscribe เป็นกำลังใจให้น้องเมมด้วยนะคะ กดเลยตรงนี้ตรงนี้